ทนายของจูนเพ็ญชุลีโพสต์อีกครั้งหลังลือบุคคลที่ 3 เตรียมมอบเงิน 10 ล้าน ก่อนหน้านี้สร้างความฮือฮาไม่น้อยหลังจากที่มีข่าวลือออกมาว่าบุคคลที่ 3 ของนักร้องเสียงนุ่มหนุ่มกะลาเตรียมหอบเงินสด 10 ล้านบาทให้กับภรรยาจูนเพ็ญชุลีในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ซึ่งทางทนายชัยพัฒน์อนุสรณ์อสุรพงศ์ทนายความของจูนก็ได้เปิดใจว่ายังไม่ได้รับทราบข่าวแต่อย่างใด ล่าสุดทนายชัยพัฒน์ได้ออกมาโพสต์ Facebook ชี้แจงอีกครั้งพร้อมถึงระบุประเด็นดังกล่าวว่ากรณีที่มีข่าวมาว่าบุคคลที่ 3 คดีคุณจูนจะชำระเงินจำนวน 10 ล้านบาทอันนี้ผมและคุณจูนยังไม่ทราบเรื่องนะครับว่าเป็นจริงหรือไม่แต่ถ้าหากเป็นเรื่องจริงก็ยินดีรับ #ทนายเมียหลวงท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากยังไงก็ต้องรอติดตามความคืบหน้ากันต่อไปค่ะ